สวัสดีครับ พบกับช่องปู่ย่าหลานอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามางานอภิมหาหอยสามนะครับ จัดขึ้นที่ซีคอนสแควร์บางแคนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับในงานมีอะไรกันบ้างไป
เปลี่ยนสีด้วย
ไปไปข้างในต่อมีข้างในมี โอ้ยอยู่ข้างบน
ว้าวสวยปะ สีเขียวนี่นี่มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วค่ะ jellyfish jellyfish สีเขียวแล้ว อ่า
อยู่ข้างบนเห็นไหมเห็นไหมอยู่ข้างบน
เอ่ออันนั้นคืออะไร ปลาดาวตัวนั้นที่หนูจับแล้วหนูกลัว
หนูเสฉวน นี่หอยหอยเต้าปู นี่ไงหอยเต้าปู
หอยเต้าปู
มีโม่
น้องลีงานจะจับตัวอะไรจ๊ะ
เอามือสัมผัสดูสัมผัส เบาๆเบาๆลูกลูกเบาๆเขาเจ็บนะ ถ้าทำแรงเดี๋ยวเขาเจ็บ ลูบเลย แต่พี่เขายังจับได้ไม่กัดเปล่า นุ่มไหม นี่จับปิงทะเลปิงทะเลลูก นานาสารพัดหอย นี่อะไรหอยครกและหอยนางรม นี่หอยเบี้ย เนี่ยหอยเบี้ยหอยเบี้ย หอยตีนช้าง
โอ้อันนี้ค่ะ
หอยสังหนาม
เปิดไข่จิ๋ว หอยตั้งปูน หอยสังแคล
โอ้ใหญ่กว่าหน้าหนูอีกอะ
ใหญ่กว่ามือหนูด้วย นี่ ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อ้าวไม่มีอะไร
นี่นี่ปลาอยู่นี่
มีนีโม่ด้วยอ่ะ ทางนู้น
นี่มาแล้วมาแล้ว
มีปลาผีเสื้อสมุทร ไปดูกัน ว่าจะมีอะไรบ้าง
ก็เรียกหอยมือเสือ
แล้วนี้อ่ะ
เป็นสัตว์สงวนแล้วลูก
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
นี่อะไรนี่หอยอะไร
นั่นไง
หอยตาวัว
หอยตาวัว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 
เออเหมือนเลยเนี่ยเหมือน เหมือนตาวัวเลย
ทุกคนมาดูกันว่ามีอะไร เพราะหนูชอบมาก ชอบดูน้องปลาเพราะน้องปลาน่ารัก น่ารักกันเลยอีกอ่ะ
นี่ นี่อะไรปลาอะไร
ปลาอะไรอ่ะอุ้ย
ปลา
โอ้ยปลาล็อกเป้าน่ากลัว
อ้าวปลาเป้าเนี่ยเราจับมันเขย่ามันจะพองปุ๊ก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 เลย
ไม่
พองเป็นลูกกลมๆเลย
นี่เหรอ
ใช่แต่พองกว่านี้พองเป็นลูกโป่งเลยอ่ะ
ลูกโป่งใหญ่มาก
เออพองป่องๆเลยอ่ะ
ตามมาเลย อะไรอ่ะ
นี่อะไร
เอ๊ะ
ปลาปักเป้า ปลาปักเป้าหนามทุเรียน
อ๋อปลาปักเป้าหนาทุเรียน
นี่ไงนี่นี่นี่
ไม่น่า
หอยเชลล์นี่ไง
อุ้ยหอยเชลล์อยากกินอ่ะ
หอยเชลล์ย่างเนย
สั่งมากินได้ไหมเนี่ย
นี่หอยเชลล์เป็นๆเลย
เอ้ยหอยเหรอ
นี่ไงหอยนมสาว
อุ้ยหอยน้ำ
หน้าตาเป็นงี้นี่เองหอยนมสาว นี่หอยนางรม
เลย หอยนางรมน่ากิน
ย่าชอบกิน เต่าญี่ปุ่น
โอ้ เอาเหยียบหัวกันแล้ว เหยียบหัวกันแล้ว
อืม ลูกเต่าลูกเต่าตัวเล็ก
น่ารักมาก ปลา อุ้ยอะไรอะปลาจ๋า ปลามานี่หน่อยหนูจะพามาดู
หืม อะไร
ว่าอันนี้คืออะไรอะปลา
กุ้ง เคฟิช
อะไรริบบิ้น
นี่คือนกแก้วปรินเซส จริงสีมันต้องขึ้นเยอะกว่านี้นะนี่มันคงจะตื่นคนมันเลยสีน้อยลง สีเขาซีดเลย ไปดูต่อ
นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ปลากบ
อะไรโอ้โหตาโตมาก เนี่ยปลา
ไหนไม่ใช่ตัวนั้นนะตัวนี้นี่ นี่มันแอบแอบอยู่ในนี่ก้อนหินน่ะ
เนี่ย ปลานี้อะไรอ่ะ
นี่ปลาสิงโตสิงโตเขาหลบอยู่ใน
ไหนอ่ะ
นู่นไงหางอยู่นู่น นี่ปูเนี่ยปูที่เราชอบกินปูใบ เฮ้ยปลาดาว
ไหนอ่ะนี่เหรอ
กุ้งตัวตลก กุ้งการ์ตูน
อ๋ออันนี้เหรอ
เนี่ยกั้งเนี่ยกั้งเนี่ย
อ๋ออยู่นี่
เรากั้ง
มาน้ำมาน้ำ
มะน้ำ เต่าทะเล
เต่าจริงหรือเต่าปลอม
เนี่ยหนูดูนะเห็นไหมเขาทิ้งขยะเต่าไปกินขยะก็ติดตัวมาเลย ตายเลยเห็นไหมครอบหัวเห็นไหม พวกขยะเราอย่าทิ้งลงทะเลนะรู้เปล่าต้องช่วยเก็บทำความสะอาด ไม่งั้นเดี๋ยวธรรมชาติจะเสียหายหมดไปเราไปดูอันอื่นต่อ
ไอ้ตัวอะไรอะ
อุ้ยปลาไหลมอลเล่
ตรงแก้มสีดำๆที่มันมีรูคืออะไรอ่ะ
ไอ้ที่เขาหายใจเขาอะเหงือกช่องเหงือกเฮ้ยปลาฉลาม เห็นป่ะปลาฉลาม
หนูกลัวเลย
อะไรมีปลาแซลมอนด้วยเห็นเปล่า ให้หาเปลือกหอย
แล้วว่าขยายมีไหม
มาขุดหาดูซิเจอไหมลูก
ไม่เห็นเลยอ่ะ
หอยจิ๋วหรือเปล่า
นี่ เปลือกเล็กๆอ่ะ
อันนี้คืออะไร
นั่นมันก้อนหินลูก
เจอไหมลูก
ไหนอ่ะเปลือกหอยเหรอ
เราจะหาไม่เจอแล้วหอยเออนั่นแหละนิดนึง
เนี่ย
ไหน โอ้เจอแล้วหอยจิ๋วไหนเจออีกเปล่า เจอแล้วเหรอ
นี่อีกตัวนึงอ่ะ
ไหนนี่
นิดเดียว นั่นแหละ ตาดีๆ ปุ๋ยหาไม่เจอ
ไปไหนต่อ
ไปส่องหอยจิ๋ว หอยจิ๋วหอยจิ๋ว
หอยจิ๋วอ่ะ นี่ไงมันเกาะกระจกอยู่ใช่ไหมไหนเออจริงด้วย เนี่ยหอยจิ๋วเล็กนิดเดียวเอง
เล็กกว่ามือ
เออ อ้าวมีโรยผงไอซิ่งด้วยโรยผงน้ำตาลเหรอ
ไม่ใช่เลย โอ้ เลยใส่ฉันสิโอ้เป็นน้ำตาลโอ้ โดนฉันแล้วนะ
เราก็เดินกันจนทั่วแล้วนะ ถ้าใครอยากจะมาดูก็มาที่ซีคอนบางแคได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กับช่องปู่ย่าหลานนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย